ค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยค่ะ ยังไม่เที่ยงเลย โอ้โห ร้อนมาก วันนี้พี่นาก็พาพี่ๆน้องเนาะ มาดูเจ้าห่านขาวของพี่นา แต่วันนี้พี่นาตัดเสียงเนาะ งั้นพูดไม่รู้เรื่องเลย เขาแย่งพี่นาพูดหมด เจ้าห่านขาวของพี่นาเขาฟักไข่ค่ะ แล้วพี่นาก็ต้องเอาไข่ที่พี่นาไปไปใส่ตู้ฟักอะเอามาให้เขาด้วย โอ้โห เป็นโหลเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอะไม่รู้เป็นอะไรพักนี้เนาะ ไฟที่บ้านแถวแถวบ้านพี่นา ดับตลอดค่ะ เดี๋ยวดับ เดี๋ยวดับ มันก็ไม่ไม่ความร้อนไม่สม่ำเสมออะเออ ดับตลอดเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่แจ้งล่วงหน้าด้วยเนี่ยบ่นซะหน่อย โอ้โห บางทีทำงานอยู่ในตัดปักเลย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว พี่นาก็เลยต้องเอาไข่มาให้เขาช่วยฟักเนาะเขาฟักอยู่แล้วเนาะ แล้วพี่นาก็เอามาใส่ให้อีก โอ้โห ก็ไม่ใช่น้อยแหละ เอาจริงๆนะ พี่นาอยากเลี้ยงเขาเพื่อความสวยงามนะ เอาไว้ให้เขาแบบว่าร้องอะไรแบบไล่ศัตรูไล่อะไรมั่ง แต่ทีนี้ไม่อยากให้เขาไข่เลย เพราะสงสารเขามาก เวลาเขาไข่เนี่ยเป็นอะไรที่เขาโทรมนะ เพราะว่าฟักทีเป็นเดือนๆน่ะ ห่านน่ะ แล้วก็เขามีความรับผิดชอบกับไข่เขามากเลย เขาฟักแบบไม่ไม่ลุกเลยนะ นานถึงจะลุกไปกินน้ำกินข้าว นั่งอยู่นั่นแหละ ลุกซะมั่งนะลูก ลุกมากินซะบ้างนะเนี่ย ยายเอาข้าวมาให้แล้ว เมื่อเช้าพี่นาก็เอาข้าวสุกมาให้เขา เอาไปวางอยู่ข้างๆเขาก็กินค่ะ แต่นานกว่าจะกินอ่ะ อืม กลัวจะแย่สิ จริงๆอยากเลี้ยงเฉยๆ ไม่อยากให้มีลูกหรอก แต่ทีนี้มันก็เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย เจ้าตัวใหญ่เนี่ยไม่ใช่ตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่นี่คือตัวเมียนะคะ แม่ของเขาเนาะ ชื่อเจ้าสีสุกนะคะ และเขามีตัวพ่อชื่อว่ามั่งมี มั่งมีเขาเสียไปหลายปีแล้วค่ะ ไม่รู้เขาโดนตัวอะไรกัดตอนที่หน้าฝนมาหลายปีแล้วเนาะ ก็เหลือแต่สีสุก อ่า สองตัวนี่คือลูกของเขาเนาะ ลูกของเขาเป็นตัวผู้กับตัวเมีย ความจริงก็เยอะกว่านี้ด้วยเหอะ อืม เวลาหน้าฝนทีอะไรทีแบบว่า โดนตัวอะไรกัดบ้างอะไรบ้างเนาะ เขาก็ตาย เหลือแค่เนี้ย ห่านของพี่นาเหลือแค่นี้เองเนาะ ก็ อ่า บางคนอาจจะบอกว่า เออ มันเป็นเลือดชิดหรือเปล่า ลูกกับลูกอะไรเงี้ย เออ พี่นาก็คิดอยู่ค่ะ แต่ทีนี้มันเป็นคอกแรก คอกแรกเนี่ยมันยังไม่มีผลอะไรนะ ยังไม่ค่อยมีผลอะไร แต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคอกนะ หลายๆคอกปล่อยให้มี มี มี มีเนี่ย อ่า อาจจะมีได้ แต่ว่าเป็นคอกแรกคอกสองเนี่ย อ่า ปัญหาเลือดชิดยังไม่เกิดนะคะ ยัง ยังได้อยู่เนาะ อืม พี่นาก็จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีไข่อ่ะ ถ้าเรากินไข่เราก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องปล่อยให้มีลูกเนาะ แต่ทีนี้ใครจะมานั่งกินน่ะ ไข่ห่านลูกเบ้อเร่อเลยเนาะ อืม ขายก็ไม่ได้ขายเนาะ ใครอยากกินขอพี่นาก็ให้อะไรประมาณนี้อืม อ่ะพามาชมค่ะพามาชมห่านกำลังฟักไข่เนาะ ก็สงสารเขาร้อน ยังไม่เมษาเลยร้อนมากเลยนะ จ้ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะพามาดูห่านฟักไข่แค่นั้นเอง เสียงดังมากพี่นาต้องตัดเสียงออก งั้นพูดไม่รู้เรื่องเหนื่อย <laughs> ถ้าเกิดคลิปคลิปไหนแบบว่าให้ฟังเสียงห่านพี่นาก็จะปล่อยแต่เสียงห่านออกมาพี่นาก็จะไม่พูดแต่คลิปนี้พี่นาพูดพูดก็ขอตัดเสียงห่านไปหน่อยเพราะว่าเจ้าสีสุกร้องดังมากเขาคงแบบว่าห่วงอะ ห่วงพี่นาเดินเข้ามาใกล้เนาะ จ้ะ พี่นาก็ขอขอบคุณนะพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ห่านขาวเป็นอะไรที่แพงมากนะสำหรับใครที่จะเลี้ยงไว้สร้างรายได้เนี่ยโหสนับสนุนเลยค่ะเนาะแล้วก็ซื้อตู้ฟักไข่สักอันนึงไม่ต้องมานั่งให้เขาฟักเองนะ จ้ะแต่พี่นามีอยู่แค่นี้เองพี่นาก็เลยไม่อยากลงทุนเนาะ จ้าแล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะสวัสดีค่ะ